ไม่เจอกันนาน คิดถึงไหมจ๊ะ วันนี้เพื่อนๆ เมนูอะไรครับ มา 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 ดูสิครับ ดู เมนูอะไรเอ่ย ดู ปลาเผาครับ ปลาเผา วันนี้เฮาเยียะเมี่ยงครับ เมี่ยงปลาเผา ดู ผักกับผักแหนมเฮา น้ำจิ้ม เดี๋ยวนี้เด้อ น้ำจิ้มนี่ปั่นเองทำเองนะครับ สูตรครัวคุณอำนาจนะครับ เดี๋ยว ปัดโธ่ ว้าวนะครับ โอ้ ก่อนตี้เฮาจะ นี่เฮาขอล้างหัวเจื้อหื้อกำนะครับ เอาลุย เอาละครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เมี่ยงเฮาจะใส่แบบแนวประมาณนี้นะครับ สุมาอภัยตี้ใจ๊มือนะครับ เพราะว่ามันเร็วตี้สุดละ นี่ แล้วเฮาก็โรยด้วยน้ำจิ้มเฮา ใส่ผักอะไรตี้เฮาเตรียมไว้ แล้วก็ม้วน ม้วนครับ ม้วน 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 โอ้ เอา ยัด เหมาะครับ เมี่ยงปลานิลเผาครับ น้ำจิ้มเฮาปั่นเองทำเองครับเพื่อนๆ เด้อ เอาปลาหน่อย อ๋อ เอา โรยด้วยน้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มปั่นเองนี่รสเหมาะ ใส่ผัก ผักตี้เฮาเด้อ ทุกอย่างเฮาต้องโรยด้วยผัก แล้วเฮาก็ม้วนนะครับเพื่อนๆ เมนูนี้ต้องใจ๊มือนะเพื่อนๆ โอ้ เอฟซี มา ยอก ใผชอบล้ำนะ มาลองกิ๋นเต๊อะ ลืมน้ำลายตั๋วเอง เอ้า เอ้า นะครับ อันนี้เป๋นหอมย่างครับ น้ำจิ้มเฮาเด็ดๆ กิ๋นกับผักเลย เจอกันครับ อร่อยๆ ครับ